นำเข้ามาร่วมตรงนี้ก็เป็นชมรมปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งเป็นของชมรมปั่นจักรยานของอำเภอบ้านธิ และชมรม อผส หรืออาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุนะคะ
อ้ายคนจนจ๋ำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอี่น้องคนงาม พอไปเถิงอ้ายก็ฟั่งเอิ้นถาม พอไปเถิงอ้ายก็ฟั่งเอิ้นถาม อี่น้องคนงามกิ๋นข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตู๋ดังปัง อ้ายเลยฟั่งจูงรถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จาใด
ดีใจ ดีใจ
นี่น้ำใจสบายสบาย มาถ่ายอย่างนี้ยินดีนะจ๊ะเนาะ
ชื่นใจเนาะ ดีใจจนน้ำตาไหล
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
หายจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรเนาะ
มา มา
ดีใจเลย
อายุไม่ได้แต่เงินแต่นะ 64
เราในฐานะที่เป็นผู้สูงอายุด้วยกันก็สงสารกัน แต่ก่อนนี้เราเคยพูด เคยจา เคยคุย เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน ในกรณีแม่บัวใหญ่เนี่ย เราไปด้วยกัน แต่เขาไม่ได้ไป เราก็คิดถึงเขา เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงดี เราจะให้กำลังใจเขา เราก็มาปรึกษาหารือกัน ได้ข้อมีมติในที่ฉันทามติว่าเราจะไปเยี่ยมเขาดีไหม เรามีอะไรบ้างไปเยี่ยม ตอนแรกๆ เราก็ไม่มีอะไร มีแต่หัวใจ มีแต่ความรักความห่วงใยกัน แต่พอมาตอนหลังนานเข้า เราเริ่มทำมาปี 46 คือไปเยี่ยมกันนะ เยี่ยมกันโดยทางหมอ ทางโรงพยาบาลนี่ก็เข้ามาสนับสนุน ให้การแนะนำ ให้การเยี่ยม การเยี่ยมของพ่อแม่นี่ก็คืออะไร คือไปพูดคุย พอตอนหลังเราได้อุปกรณ์จากโรงพยาบาล คือมีเครื่องวัดความดัน มีเครื่องวัดหัวใจอะไรเงี้ย เขาก็สอนวิธีการให้ แต่เราก็ไปวัดให้เขา เขาก็ดีใจ แล้วหมู่เฮาก็จะมาเยี่ยมมาดูแลกันบ่อยๆ
ดีใจ๋อะ
ดีใจ๋ ถ้าดีใจ๋จะไห้เจ้า
ดีใจ๋ก็ไห้ ดีใจ๋ก็
ต๋อนนี้ไปจะดีวันดีคืน จะดีขึ้นละ และจะได้เป๋นปกติ กั๋นเดี๋ยวเฮาจะได้ไปทำบุญตี้วัด กั๋นเดี๋ยวเฮาจะได้ไปปอยหลวง กั๋นเดี๋ยวเฮาจะได้ไปฟังธรรมเนาะ ขนาดนอนแตบติดเตียง เฮาหื้อกำลังใจ๋กั๋น เฮาบ่ได้หื้อเงิน บ่ได้หื้อของ บ่ได้หื้อกำหยังสักอย่าง เฮาหื้อใจ๋กั๋นเนาะ เอามาตลอดเวลาเนี่ยนะ มาเยี่ยมกั๋น เพราะจะอั้นกั๋นก็ต้องสบายใจ๋เนาะ สบายใจ๋ แล้วสักวันเฮาจะได้ไปแอ่วไปปอยไปหยังตวยกั๋นละเนาะ
หลายๆ ท่านตี้ว่าเกยทำโครงก๋านอย่างต่างๆ ตวยกั๋นมาเนี่ย เปิ้นก็หื้อความอนุเคราะห์ ถึงแม้ว่าบ่ใจ้วันตี้จะเยี่ยม หรือบ่ใจ้วันตี้จะใผผ่านไปผ่านมานี่ก็จะมาแวะเยี่ยมตลอด ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋ตี้ผมจะว่า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผู้ป่วยตวย แล้วก็หื้อญาติ หื้อผู้ดูแลตวย
โครงการตรงนี้ถึงแม้ว่าจะบ่ได้สตางค์เนาะ ถ้ามาเยี่ยมไข้ตี้หมู่บ้าน แต่ก็คือภูมิใจ๋ ภูมิใจ๋ในตั๋วเฮาตี้ได้ออกมาเยี่ยมคนไข้ บางคนผู้ป่วยติดเตียงเนาะ ต้องก๋านก๋ำลังใจ๋ ต้องก๋านก๋ำลังใจ๋ แล้วก็ต้องก๋านความแนะนำให้ออกกำลังกายมั่ง นอนเพียบอย่างแม่บัวใหญ่เนาะ ก็ลุกขึ้นมาได้ ก็มีความภูมิใจในตัวของเรามากๆ เลย
เป็นความภูมิใจที่เราได้เห็น เราได้มาช่วยเหลือผู้สูงอายุ ให้กำลังใจต่างๆ ให้ผู้เจ็บป่วยได้มีกำลังใจที่ดีขึ้น อันนี้คือความภูมิใจของชมรมจักรยานของเทศบาลตำบลบ้านธิ เราจะมาประสานงานอยู่เรื่อยกับทางโรงพยาบาล
สำหรับในด้านการขยายแผนในอนาคตข้างหน้า แผนระยะยาวของเราเนี่ย ก็คือนอกจากดูแลเรื่องสุขภาพแล้วเนาะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพัฒนาเรื่องศักยภาพของผู้สูงอายุที่มีมากกว่าที่เราคิด อย่างเช่นเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านเนาะ การนำผู้สูงอายุมาเป็นโรลโมเดลในการที่จะมาเป็นครูสอนเด็กๆ หรือว่าคนอื่นๆ ก็ช่าง หรือว่าผู้สูงอายุเยี่ยมไข้ผู้ป่วยแบบเนี้ยเป็นต้น